ในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะมองถึงเส้นทางในการเดินทางไปท่องเที่ยวปลายปีนะคะ วันนี้ค่ะ คุณทัชธรวงศ์วานิชนะคะ จะพาไปติดตามกันที่สวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้สวยงามค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง True for You ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมแอบโดดงานมาสักนิดหนึ่งครับ จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวครับ ตอนนี้เรามากันไกลมากอยู่ที่เมืองอินเตอร์ลาเคนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เมืองนี้หลายคนถ้าพูดชื่อไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นัก แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สำคัญมากๆ เพราะเมืองแห่งนี้จะพาเราเชื่อมต่อไปยังจุดอื่นๆ เมืองอื่นๆ หมู่บ้านอื่นๆ รวมไปถึงภูเขาที่สำคัญด้วย ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบความสวยงามของธรรมชาติ พลาดไม่ได้ตามผมมาเลยครับ เมืองอินเตอร์ลาเคนตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างทะเลสาบสองแห่งก็คือทะเลสาบเบรียนส์และทะเลสาบทูน พื้นที่ส่วนใหญ่ก็โอบล้อมด้วยภูเขาทุ่งหญ้าทะเลสาบและไร่นาถือเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศ แวะเวียนมาไม่ขาดสาย ในจำนวนนี้ก็มีชาวเอเชียค่อนข้างมากอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน เกาหลีรวมไปถึงคนไทย ซึ่งเราก็ได้พบกับครอบครัวคนไทยที่มากันหลายคนทีเดียว
ผมเชิญชวนนะครับ พี่น้องไทยเป็นคนพออยู่พอกินอยู่แล้ว อยากจะบอกว่าการมาเที่ยวต่างประเทศไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด หรือเสียค่าใช้จ่ายสูง ที่พักก็ไม่ได้แพงเลย ถ้าเรารู้จักเลือกนะครับ เราจะไปคิดว่าโอ้โหต้องระดับสามดาวห้าดาวไม่จำเป็นเลยนะครับ เราอยู่ได้ มีความสุขอยู่ที่เราเอง
จากนั้นเราออกเดินทางจากสถานีรถไฟในอินเตอร์ลาเคนโอส โดยระหว่างทางครับก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ต้องบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองค่อนข้างเงียบไม่พลุกพล่าน มียานพาหนะส่วนบุคคลไม่มากเท่าไหร่นัก คนที่นี่ก็จะพึ่งพาบริการขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟเป็นหลักครับ เพราะทั้งสะดวกรวดเร็วและสามารถไปถึงแทบทุกพื้นที่สำคัญสำคัญ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราเพิ่งออกเดินทางมาจากสถานีรถไฟอินเตอร์ลาเคนโอสครับสถานีรถไฟแห่งนี้ครับห่างจากกรุงเบิร์นเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ประมาณ ห้าสิบ นาทีครับเราก็จะนั่งไปประมาณ สี่สิบ นาที เพื่อไปถึงหมู่บ้านกรินเดลวัลและบนนั้นครับเราจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะครับต้องบอกว่าวิวสวยสดงดงามมากๆ ก็จะนั่งไปจนถึงยอดเขาเฟียสครับตรงนั้นเราจะมีกิจกรรม adventure มากมายรอเราอยู่เดี๋ยวมาติดตามกันครับ เมื่อมาถึงกรินเดลวัลก็เป็นหมู่บ้านเงียบสงบ แต่ก็มีรีสอร์ทสกีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเล่นสกีในหน้าหนาว โดยจากจุดนี้ครับเราก็ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าต่อไปเพื่อไปยังจุดชมวิว First Cliff Walk ที่ว่ากันว่าสามารถมองลงมาเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างได้สวยงามอย่างมาก ระหว่างนั่งกระเช้าจะเห็นคนทำกิจกรรมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเขาสำหรับเหล่าคนอึด หรือจะเป็นการขับรถ trotti bike ลงจากเขา รวมไปถึงกิจกรรมหวาดเสียวอย่างการเล่น paragliding ที่คอกีฬา extreme พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่หน้าบริเวณทางเดินริมหน้าผา Fierce Cliff Walk หรือว่าทางเดินของหน้าผา Fierce นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่างการเดินรถไฟยุงฟราวกับบริษัททิสโซครับ เพิ่งจะมีการเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหวาดเสียวขนาดไหน แต่ต้องบอกว่าวิวนี่สวยมากๆครับ Fierce Cliff Walk เป็นทางเดินเท้าแบบสะพานยาว สี่สิบ เมตร โหนตัวอยู่ริมหน้าผา นับว่าเป็นจุดชมทัศนียภาพที่ท้าทายอาการกลัวความสูงของมนุษย์ แต่อันที่จริงแล้วต้องบอกว่าโครงสร้างของทางเดินค่อนข้างจะปลอดภัยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีระเบียงชมวิวที่ทำให้เราได้เห็นทิวทัศน์ของหุบเขาแบบเต็มเต็มตา บอกไม่ถูกจริงๆว่าที่ต้องกลั้นหายใจนั้นเป็นเพราะรู้สึกหวาดเสียวกับความสูงหรือเพราะตกตะลึงกับความสวยงามของธรรมชาติกันแน่